ยังพอได้อยู่ค่ะ
มันต้องใช้ฝาปิดก่อน เช็คยัง ยังไม่ถ่ายรูปคู่กับพี่กันเลย อุ้ยเยอะแยะ ไม่เอาไม่แต่งตอนนี้เร็วไปตอนนี้ ไม่กล้าทำอะไร ร้อนก็
ถ่ายให้หน่อย
ไม่มีมือถ่าย
คือสั่นไปหมดแล้วอ่ะ
ถ่ายให้ ใครจะเข้า
มีใครมีหมึกซึมไหม
ไม่มีอ่ะ พี่ไปถ่ายพี่ถ่ายให้
เก๋เก๋
พี่ด้านเนี้ยชัดกว่าว่ะ
ได้
มันย้อนแสงมาต้องหันหน้า
โอ้โห
หลังกัน
มันย้อนแสงเหรอ
โทษทีครับ
นี่ก็ย้อนแสงนะคะ
แก้มือก่อนกล้องเบอร์พวก เมื่อกี้ผมถ่ายเบอร์พวกเนี้ย มันมัวไม่กันเมื่อกี้
18รูปไปแล้วคนเนี้ย
มันมัว คนนี้ถ่ายมัว
มัวหรือมัว
มัว
พี่อะไร
พี่สว่าเราให้ด้วย เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยจะได้
อันนี้ไม่ได้กลับเที่ยวหรอ
กลับ
มาด้วยครับ
มันถึงเมื่อกี้เลย
1 2 3 4 5 6
มีอยู่ไหนนะ
ถ่ายแล้วค่ะ มา บัตรประชาชนอยู่
มี
อุ้ย